ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันอังคารขอบอกเอาไว้เลยว่าคำทำนายนี้แม่นจนขนลุก คนที่เกิดในวันอังคารนั้นบ่ว่าจะเป็นหญิงและชายในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลถือว่าเกิดมาจนก็รวยได้พอดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะหนีบ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนและสิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะได้หับหลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือท่านจะได้ล่วงหู้ถึงสี่ความลับในการเสริมดวงชะตาวาสนาพอถ้าคนที่เกิดในวันอังคารได้นำเอาเคล็ดลับทั้งสี่ข้อนี้ไปใส่บอกก่อนเลยว่าชีวิตจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อยอย่างแน่นอนขอพันธงพ่อหมอขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าสี่เคล็ดลับนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียวที่จะมาบอกถือว่าเป็นบุญวาสนาของตัวท่านแท้ๆที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้พอคลิปนี้เป็นหมื่นเป็นแสนคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆจะเปิดดังๆก็ได้หรือหาบอนสงบสงบฟังพอคลิปเหล่านี้นั้นถือว่าหาดูได้ยากแล้วถ้าอยากวิตพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวงจงฟังคลิปนี้ให้จบอย่าหาว่าโบเตือนสิ่งที่พ่อหมออยากจะบอกต่อไปนี่ก็คือจงแชร์คลิปนี้ออกไปสู่สาธารณชนเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้หับหูและได้หับฟังไปตามๆกันเพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวท่านออกไปให้หมดที่มันคอยสุดดึงตัวท่านนั้นบ่ให้ร่ำรวยเสียทีและก่อนจะเข้าไปหับชมหับฟังคำทำนายตำราโบราณโหราศาสตร์ฝากทุกท่านกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดทรัพย์หับโชคและเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆได้แล้วทางช่องของพวกเราเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายไว้ว่าคนที่เกิดในวันอังคารนั้นบ่ว่าจะเป็นหญิงและชายชาติกำเนิดจุติมาจากแดนสวรรค์ดาวดึงส์คนที่เกิดในวันอังคารนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มหานิยมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดจึงเป็นที่ฮักและเป็นที่ชื่นชมให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นอีกด้วยจึงเป็นที่มาที่เหตุให้ผู้รักผู้ใหญ่เข้ามาเอ็นดูและฮักแพงเหมือนลูกเหมือนหลานคนที่เกิดในวันอังคารนั้นลักษณะส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่บ่ยอมคนมาตั้งแต่วัยเด็กเลยก็ว่าได้และเป็นคนที่บ่เชื่อไผแบบง่ายๆเป็นคนหัวแข็งและเป็นคนที่มีความคิดความฝันที่บรรเจิดเลิศล้ำและเป็นคนที่มีเป้าหมายอันชัดเจนในชีวิตคนที่เกิดในวันอังคารนั้นเป็นคนที่มีดวงชะตาแห่งความโชคดี อีกหนึ่งวันเกิดในเจ็ดวันเลยก็ว่าได้และเป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองทองจึงเหตุให้คนที่เกิดในวันอังคารชะตาชีวิตในวัยกลางคนจึงประสบผลสำเร็จและร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลคนที่เกิดในวันอังคารชีวิตตอนยังน้อยอาจจะพบพ้อกับความทุกข์ยากลำบากตากรรมเนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำจึงเหตุให้คนที่เกิดในวันอังคารนั้นต้องได้ต่อสู้และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัวเหตุให้คนที่เกิดในวันอังคารได้เปรียบกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้เพราะเหตุให้คนที่เกิดในวันอังคารนั้นหูวิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัยคนที่เกิดในวันอังคารตามพื้นฐานชีวิตแล้วเป็นคนที่ดุมั่นขยันเพียรและเป็นคนที่นักเบาเอาสู่มีความคิดที่บรรเจิดเลิศล้ำและเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นปณิพานสามารถเอาตัวเองรอดได้อยู่เสมอในความเป็นจริงแล้วคนที่เกิดในวันอังคารนั้นชีวิตตอนยังน้อยอาจจะถูกยากลำบากแต่พอเมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคนดวงชะตาก็พลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองคนที่เกิดในวันอังคารขอให้ฮู้เอาไว้ได้เลยว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ยติดตัวและเป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองมาตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ พอมอคอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นชีวิตในวัยกลางคนถือว่าจะหนีบ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนเพราะเงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว คนที่เกิดในวันอังคารเป็นคนที่ฉลาดลักแหลมหัวไวทันคนจึงบ่มีไผมาตัวตัวคนที่เกิดในวันอังคารได้แบบง่ายๆคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงชีวิตอายุสามสิบปีขึ้นไป ดวงชะตาวาสนาถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นแห่งชีวิตเพราะถือว่าดวงชะตาจะเปิดในช่วงนี้จะมีโชคลาภลอยข้างยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนเหตุให้ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลเพราะในช่วงนี้จะมีบุญเก่าเทวดาจะมาหนุนนำชี้ทางให้แก่ชีวิตจึงเหตุให้เป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองทองชีวิตในช่วงนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นเป็นคนที่มีดวงชะตาวาสนาที่จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะปิดตาจับรับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดีเหตุให้จะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านจนมือสั่นตามัวกันเลยทีเดียวสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินถอยรถป้ายแดงปลุกเฮือนหลังใหม่ ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลย และในวันนี้ทางช่องมหารวยจึงได้นำเอาเคล็ดลับที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือสี่เคล็ดลับที่คนเกิดวันอังคารบ่เคยฮู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงสี่เคล็ดลับนี้แล้ว เมื่อชีวิตเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เหตุให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ผลบุญจากการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ที่ตัวท่านเองนั้น อาจจะฮู้ตัวหรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม อาจจะเคยทำมาก่อนแล้ว หรือบ่เคยทำมาก่อนก็ตาม ขอบอกเอาไว้เลยว่า ถ้าใครคนใดก็ตาม ที่ได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับในข้อนี้ จะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดีกว่าคนที่เกิดในเจ็ดวันเลยก็ว่าได้ เพราะการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนั้น จะเฮ็ดให้ชีวิตเกิดคำว่า เป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ เงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว เพราะดวงชะตาจะมีโอกาสสูง ที่จะถึงหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวท่านเองนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี เคล็ดลับในข้อที่สองนั่นก็คือ การรักษาศีลห้า ผลบุญจากการรักษาศีลห้านั้น จะเฮ็ดให้บุญเก่า เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมาอวยพรชี้ทางให้คนที่รักษาศีลห้า เฮ็ดให้ชีวิตเกิดคำว่า โชคดี หรือดวงดีนั่นเอง และชีวิตจะพบพ้อกับความเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เหตุให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ เหตุให้ชีวิตจะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาคุ้มครอง เหตุให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เคล็ดลับในข้อที่สามนั่นก็คือ การให้ทาน ผลบุญจากการให้ทานนั้น จะเหตุให้ชีวิตพลิกผัน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และจะเห็นให้ชีวิตอายุยืนยาว เคล็ดลับในข้อสุดท้ายนั่นก็คือ การขอขมา หรือการขอพรจากพ่อและแม่ หรือบิดามารดานั่นเอง ผลบุญจากการขอขมา หรือการขอพรจากพ่อและแม่นั้น จะเห็นให้ชีวิตหมดเวรหมดกรรม เหตุหยังทำหยังก็ขึ้นก็เกิน เหตุบ่พอได้ก็จะได้ เหตุบ่พอมีก็จะมี กิจการงานค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เหตุให้ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ เพื่อเปิดดวง แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน